สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเรา เต้ยเตยาเปิดดวงอ่ะวันนี้เรามาทำแบบ random แบบไม่ต้องเครียดเลยนะ random ทำแบบเล่นๆ ขำๆเนาะทำแบบเล่นๆขำๆแบบเพื่อแบบเป็นการผ่อนคลายบ้างนะเป็น random นะอ่ะวันนี้เราจะทำว่าจักรวาลเนี่ยอยากให้คุณทำอะไร เพื่อ เป็นการปรับพลังงาน ในตัวคุณให้ดี เมื่อพลังงานในตัวคุณดีมันก็จะทำให้แบบ ดวงคุณนะดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณโชคดีขึ้นมาดูสิจักรวาลเนี่ยต้องการทำให้คุณ นะต้องการทำให้คุณทำอะไรจักรวาลอยากให้คุณทำอะไร เพื่อปรับพลังงานในตัวคุณเนี่ยให้ดี เป็นการนำมาซึ่งดวงคุณเนี่ยจะได้เปิดรับความโชคดีด้วยนะเป็นแรนดอมนะพลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะจ๊ะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะดูเล่นๆดูขำๆนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวร ประจำตัวของทุกคนด้วยแล้วก็ขอแรงครูแรงบารมีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูแผ่บารมีมาถึงสัญชาตญาณความรู้สึกและเซนส์ของผู้อ่านแล้วก็ มาถึงพลังงานของไพ่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานคลิปดีๆของช่องเรานะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะเพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้อ่ะส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID มาตรงนี้นะ เห็นไหมชัดไหม TRAIYA 369นะเพื่อเช็คดวงส่วนตัวนะว่าดวงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอยากจะถามอะไรอะไรอย่างเนี้ยนะ add ไลน์มาเพื่อรับรายละเอียดในการตรวจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ TRAIYA 369 add ไลน์ตรงนี้มาอ่ะ ขอดูหน่อยว่า จักรวาลอยากให้คุณทำอะไรนะเพื่อเป็นการ ปรับพลังงานในตัวคุณ ซึ่งนำมาซึ่งดวงชะตาที่เปิดรับความโชคดีนะจักรวาลอยากให้คุณทำอะไรนะเพื่อเป็นการปรับพลังงานในตัวคุณแล้วก็จะทำให้ดวงคุณเนี่ยเปิดรับความโชคดีจะทำให้ดวงคุณดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะจักรวาลอยากให้คุณทำอะไร เพื่อเป็นการปรับพลังงานในตัวคุณ เพื่อช่วยเหลือให้ดวงคุณดีขึ้นรับความโชคดีขึ้นขอ10ใบแรกนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันสิจักรวาลอยากให้คุณทำอะไรเพื่อ ปรับพลังงานในตัวคุณให้ดีแล้วจะทำให้ดวงคุณเนี่ย ดีขึ้นเปิดรับความโชคดีในดวงคุณนะขอใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่พบคลิปนี้ขอใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานเป็น energy เป็นตัวตนของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยพลังงานใบแรก2เหรียญ2เหรียญ มองเห็นพลังงานของคนที่มีเงินเข้าแต่ก็มีแบบมีเรื่องให้จ่ายแหละมีเรื่องให้ใช้แหละเข้าซ้ายจ่ายขวานะช่วงนี้อาจจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาแต่เงินก็คือค่อนข้างคล่องตัวสภาพคล่องทางการเงินคือคนที่แบบกำลังแบบหาเงินเข้ามาเพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพียงพอกับการดำรงชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้นะไพ่2เหรียญการปรับสมดุลเห็นไหมคือเนี่ยพลังงานอยากให้คุณ จักรวาลอยากให้คุณทำอะไรเพื่อปรับพลังงานในตัวคุณ นะให้ดี ซึ่งนำมา สู่ดวงที่เปิดรับความโชคดีนะจักรวาลคือเนี่ย2เหรียญคือการปรับการจูนการ balance เห็นไหมให้มันสมดุลให้มันคล่องเนื้อคล่องตัวคล่องแคล่วขึ้นถ้าเป็นการเงินก็คือเหมือนกับว่าประมาณว่าการเงินเนี่ยมีเข้ามาก็จริงแต่มันก็คือว่า เข้าซ้ายจ่ายขวาก็คือมีรายรับก็มีรายจ่ายก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของทุกบ้านทุกคนนั่นแหละทุกชีวิตนั่นแหละเนาะมีเข้ามีออกเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ดูเหมือนว่ามันก็จะราบรื่นขึ้นดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเลข8เป็นเครื่องหมาย infinity เป็นเครื่องหมายที่แบบไม่มีที่สิ้นสุด เนาะการปรับการจูนพลังงานจักรวาลเนี่ยอยากให้คุณ เนาะทำอะไร อยากให้คุณหมุนเงิน <laughs> จักรวาลอยากให้คุณหมุนเงิน สองดาบอุ้ยสองเหรียญสองดาบจักรวาลบอกว่า กล้าคิดกล้าตัดสินใจ จักรวาลบอกว่าคุณต้องเลือก อย่าลังเล อย่ากังวล นะเพราะพลังงานของใครบางคนอยู่ในช่วงที่ มีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจมีเรื่องคือเหมือนกับว่าคุณ50-50อยู่หรือเปล่าคุณจะเอายังไงดีคุณจะเอาซ้ายจะเอาขวาเห็นไหมสองดาบเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นพลังงานที่ว่าคุณยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้หรือยังแบบ ยังมีอะไรที่แบบเหมือนข้อมูลยังไม่ครบอ่ะนะเข้าใจไหมเหมือนคุณยังแบบได้รับข้อมูลได้รับอะไรยังไม่ครบยังไม่เต็มที่ยังไม่ชื่นใจเลยก็คือคุณก็ไม่สามารถเลือกได้อ่ะคือคุณยังไม่แบบ ยังมีความที่ ลังเลอยู่ในใจอยู่ซึ่งอาจจะเป็นแบบว่าเหตุผลมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าคุณยัง ไงยังไม่กล้าฟันธง 100% แล้วข้อมูลน่ะมันยังไม่แน่นพอที่จะทำให้คุณน่ะกล้าตัดสินใจหรือเปล่านะไพ่สองดาบคือประมาณนั้นนะ จักรวาลอยากให้คุณบางครั้งเนี่ยบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะต้องใช้ จิตวิญญาณนำทางต้องใช้เซนส์นำทางต้องใช้ความรู้สึกตัวเองนำทางด้วยเป็นส่วนประกอบนะจักรวาลท่านแนะนำท่านชี้มาอย่างนี้นะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือหนึ่ง อย่างสมมุติว่าคุณมาดู random เนี่ยมาดูตรงเนี้ยเนี่ยคือมันตรงกับคุณนะคืออย่างนี้นะคุณก็จะใช้ random เนี่ยใช้คลิปเนี้ยในการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญของคุณไม่ได้เพียงมันเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นแนวทางให้คุณแบบเอาไปเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยการเลือกการคิดการทำการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญสำคัญของคุณเนี่ยก็คือมันจะต้องอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ตัวคุณเองเป็นหลักอยู่ที่คือนั่นแหละใช้จิตวิญญาณใช้พลังงานภายในของคุณนั้นในการนำทางในการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างนะอีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นพลังงานไพ่สองดาบตรงนี้ก็คือนั่นแหละการเลือกการตัดสินใจนะการคิดการตรึกตรองไตร่ตรองการพิจารณาให้ดีการใช้จิตวิญญาณภายในใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกหรืออาจจะต้องทำการบ้านว่าเนี่ยคุณจะต้องถามตัวเองและตอบตัวเองให้ได้ว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นแนวทางในการตัดสินใจเรื่องนั้นๆนะสองดาบ นะโอ้นะจักรวาลเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังยังลังเล ยังไม่รู้จะเอายังไงดีเห็นไหมสองดาบกับสองดาบกับสองเหรียญเนี่ยปรับให้ปรับให้มันสมดุลจักรวาลคือให้ปรับพลังงานให้มันสมดุลให้มันแบบแน่วแน่นะเพื่อเมื่อคุณมีแบบพลังงานที่ดีนะเมื่อพลังงานภายในคุณดีมันก็ส่งถึงแบบทำให้คุณดวงดีขึ้นดวงเปิดขึ้นเพื่อรับความโชคดีที่จะเข้ามาไงเมื่อข้างในมันดีมันก็ส่งมาภายนอกและภายนอกดีเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณแบบรู้สึกสดชื่นสดใสรู้สึกไม่มีความกังวลไม่มีความอะไรอย่างเนี้ยนะ หวั่นไหวอะไรอย่างเนี้ยทีนี้พอมันสดชื่นสดใสมันก็มีพลังพอมีพลังที่ดีพลังงานที่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้คุณเหมือนดวงเปิดอะดวงดีไปในตัวคำว่าดวงดีดวงเปิดเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้อง มีโชคลาภลอยถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือดวงดีดวงเปิดอาจจะแบบ การงานดีชีวิตดีการเงินดีมีความสุขดีแล้วก็มันก็ทำให้แบบหลายๆรวมๆอ่ะรวมๆหลายๆเรื่องอ่ะเริ่มดีขึ้นหรืออาจจะมีโชคลาภมีอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่คือมันเป็นพลังงานที่ดีจากภายในนะโอ้นะจักรวาลเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นคนที่ จักรวาลอยากให้คุณทำอะไรเพื่อปรับพลังงานคุณให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ดวงคุณเนี่ยเปิดรับความโชคดีคือจักรวาลบอกว่า อะไรที่วางได้ต้องวางเห็นไหม ไม่ต้องแบกไว้ทั้งหมด เนาะ10ไม้เนี่ยก็คือบางทีเนี่ยคุณแบกไว้ทุกเรื่องแบกไว้ทุกปัญหาแบกไว้ทุกความรู้สึกแบกไว้ทุกซีซั่นเลยนะ มันหนักมันเหนื่อยมันอะไรเนี่ยคือเหมือนประมาณว่า เหนื่อยก็พักหนักก็วาง เนาะ ไม่ต้องไปแบกหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณเรื่องของคนนู้นคนนี้หรือว่าอะไรที่มันหลายหน้าหลายตาหลายอย่างจนเกินไปอ่ะคือมันทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณล้าทำให้คุณแบบ นั่นแหละไพ่10ไม้ก็คือ1อาจจะเป็นประมาณว่าบางคนนะบางคนคือมันต้องทำมันต้องมีความรับผิดชอบมันต้องนู่นนี่นั่นบางคนก็เป็นเสาหลักของบ้านบางคนก็คือมันทิ้งไม่ได้มันวางไม่ได้หรอกแม่ถ้ามันไม่แบกเอาไว้มันทิ้งไปมันแบบวางไปเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้ ยังไงอะทำให้รู้สึกว่ามันก็ เดือดร้อนนะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนหรือว่ามันไม่เพียงพอมันไม่ทันนะแม่10ไม้ตรงเนี้ยนะ ก็คือค่อยๆตามสเต็ปก็แล้วกันนะไม่ต้องไปแบกไปรับอะไรมันเยอะเนาะอะไรที่มันรู้สึกว่า เหนื่อยมากล้ามากเนาะก็พักบ้างอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหม เพราะว่าไพ่10ไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่แบกเอาไว้ทุกซีซั่นแบกเอาไว้ทุกสถานการณ์แบกเอาไว้ทุกความรู้สึกแบกเอาไว้ทุกภาระทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คืออยากจะบอกว่าอะไรที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติบ้างปล่อยมันไปตามธรรมชาตินั่นหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ นะบางทีอ่ะบางทีนะ บางทีอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะบางทีแบบอะไรจะเกิดก็ช่างมันเถอะให้มันเกิดไปเถอะเนาะ นะคือเราก็ไม่รู้หรอกคือวันนี้ให้เราแบบ โอเคที่สุดแล้วพรุ่งนี้อะไรก็ช่างมันปล่อยเป็นไปก่อนมันยังไม่ถึงพรุ่งนี้เอาวันนี้ให้เราโอเคที่สุดพรุ่งนี้เป็นยังไงช่างมันนะ เนี่ย10ไม้มันเหนื่อยเกินไปมันหนักเกินไปไม่ต้องไปแบกเยอะเกินท่านบอกอย่างนี้3ดาบ3ดาบยังจะมาย้ำซ้ำเติม จักรวาลอยากให้คุณทำอะไรเพื่อปรับพลังงานในตัวคุณให้ดีขึ้นนะ ซึ่งเป็นแนวทางนำมาซึ่งดวงที่จะเปิดรับความโชคดีจักรวาลบอกให้คุณไปอกหักซะ <laughs> เนาะไม่ใช่สามดาบคืออะไรอ่ะมันคือแบบความเจ็บปวดความไม่สบายใจ ความเสียใจความผิดหวังอะไรอย่างเนี้ยเหรอสามดาบเนี่ย การยึดติดกับเรื่องราวความเจ็บปวดยึดติดกับบาดแผลที่มันแบบไม่สบายใจยึดติดกับอะไรที่มันแบบกัดกินใจอ่ะเนาะ เนี่ยเขาบอกให้คุณเข้มแข็งเขาบอกให้คุณแข็งแรงเห็นไหมสามดาบอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันโอ้เนาะประมาณนี้นะแข็งแรงเข้มแข็งให้กำลังใจตัวเองรักษาแผลใจตัวเองให้ได้เนาะ นะสามดาบอ่ะทีนี้จักรวาลบอกอะไรอีก อะไรที่มันผิดศีลผิดธรรม นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องผิดศีลผิดธรรมหยุดซะเลิกซะนะลูก ดวงมันจะได้เปิดดวงมันจะได้ดีนะสามดาบก็ต้องพูดถึงเรื่องตรงนี้ได้นะเป็นแบบไปแทรกไปซ้อนลักแทรกลักซ้อนด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่างรู้หรือไม่รู้ก็ช่างนะมันล้างดวงนะมันทำให้ดวงคุณตกมันทำให้ดวงคุณไม่เปิดมันทำให้คุณแบบโชคดีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยโชคดีไม่เต็มที่ไม่ถึงร้อยกับเขาสักทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสามดาบเนาะ อ่ะ ต้องซีเรียสนะเล่นๆขำๆเนาะแอบเป็นทางการได้นิดหนึ่งเนาะอ่ะ เนี่ยตัดสินใจให้ดีเห็นไหมราชินีดาบมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องเลือก ถ้าสมมุติ ทำเรื่องความรักเนี่ยที่มันมีแบบรักแทรกรักซ้อนมีต้อง1คน2คน3คนอะไรอย่างเนี้ยคุณต้องเลือกคุณต้องกล้าตัดสินใจนะ นะเขาบอกมาอย่างนั้นจักรวาลแนะนำมาอย่างนั้นต้องเลือกต้องตัดสินใจ นะอยากจบก็จบอยากออกก็ออกออกจากความสัมพันธ์ที่มันคลาคสังออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีออกจากเรื่องราวที่มันเจ็บปวด เนี่ยเห็นไหมสองดาบเนี่ยเขาบอกแล้วว่าคุณต้องเลือกเห็นไหมคุณต้องเลือกเนี่ยคุณไม่ต้องไปกอดไปเก็บเอาไว้ไม่ต้องไปกังวลหรอกบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสองเหรียญกับสองดาบเนี่ยมันถ้ามองเป็นเรื่องความสัมพันธ์นั้นแน่นอนมันมีตัวเลือกอยู่แล้วแน่นอนมันมีอะไรที่แทรกซ้อนอยู่แล้วแน่นอนมันมีอะไรที่ต้องตัดสินใจอยู่แล้วเห็นไหมทีนี้ราชินีดาบเนี่ยคือคุณต้องมั่นใจในตัวเองเห็นไหมกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำกล้าคิดกล้าละกล้าทิ้งกล้าลดกล้าเลิกกล้าสละอะไรอย่างเนี้ยนะแล้วกลับมาเป็นตัวของตัวเองกลับมาเข้มแข็งกลับมายืนหยัด เห็นไหมราชินีดาบคือคนที่เขามีความมั่นใจคนที่เขากล้าตัดสินใจคนที่เขาแบบคือคุณเป็นคนแบบ คุณอะตัวคุณจริงๆอะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่โดดเด่นคุณเป็นคนที่มั่นใจมั่นหน้าในตัวเองนะ นะแต่ คุณอาจจะไปเจอกับสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ในใดเมื่อในอดีตที่ทำให้คุณเสียทรงอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยสามดาบตรงเนี้ยที่แบบคุณอาจจะไปเจอเรื่องอะไรที่มันแบบทำให้คุณเสียเซลล์เสียทรงไปเลยอ่ะนะมันอาจจะมีช่วงจังหวะหนึ่งก็ได้ที่ผ่านมาทีนี้เนี่ยคือดึงตัวตนของคุณกลับคืนมาราชินีดาบคุณเป็นคนที่แบบ มันหน้ามันโหนกมั่นใจในตัวเองเนาะกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกอยู่แล้วคุณกล้าชัดเจนอยู่แล้วคุณกล้าแบบคุณเป็นคนตรงอ่ะราชินีดาบเป็นคนที่แบบโอ้ว่ายังไงว่าอย่างนั้นเลยเอายังไงว่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่มีความรู้สึกเข้ามาตรงนี้แล้วก็มีแบบพลังงานตรงนี้ขึ้นมาคือคุณไปแบกคุณไปเป็นเดอะแบกความรู้สึกที่มันปวดร้าวเริ่มทำให้คุณเสียเซลล์เสียทรงไปเลยจังหวะหนึ่งอ่ะนะอ่ะกลับมาดึงกลับมาดึงตัวเองกลับมาแม่บอกประมาณนี้อ่ะจักรวาลเนี่ยอยากให้คุณแบบตรงนี้นะนะเพื่อปรับพลังงานเมื่อพลังงานคุณแบบตรงเนี้ยมันโดดเด่นแล้วปุ๊บ มันก็ทำให้ดวงคุณดี พอดวงคุณเนี่ยดีขึ้นพอดวงคุณดีขึ้นเนี่ยดวงคุณก็พร้อมที่จะรับความโชคดีในเรื่องต่างๆเข้ามาไงนะจักรวาลอยากให้คุณทำอะไรอีกล่ะ โอ้ห้าไม้เท้า เนี่ยห้าไม้เท้าอ่ะ แน่นอน จักรวาลอยากให้คุณไฟ <laughs> ห้าไม้เท้าคืออะไรอ่ะการสู้ ต่อสู้ ช่วงชิง ฉันต้องเป็นหนึ่งฉันต้องเลิศฉันต้องชนะฉันไม่ยอมหรอกเนี่ยห้าไม้เท้าอ่ะคุณเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมห้าไม้ ถึงแม้ว่าคุณเจอกับผู้คนมากมายเห็นไหมห้าไม้คือแบบความยุ่งยากความยุ่งเหยิงผู้คนสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆรอบข้าง แต่คุณอย่าลืมคุณคือราชินีดาบคุณสู้ได้ เห็นไหมเมื่อวันหนึ่งคุณไม่ยอมคุณสู้คุณเก่งคุณแข็งขึ้นมา คุณก็จะผ่านไอ้ปัญหานี้ไปมันก็จะทำเหมือนว่าพลังงานคุณอ่ะมันก็คือมันปรับในตัวได้นะจะบอกนะพลังงานคุณอ่ะถ้าวันหนึ่งวันใดคุณรู้สึกถดถอยท้อถอยท้อแท้ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนจะต้องเป็นหลายๆคนจะต้องเจอบ้างตามกาลเวลาตามจังหวะตามช่วงนะทุกคนแหละต้องเคยเจอนะมันจะมีช่วงอารมณ์แบบอารมณ์ท้อกับอารมณ์ฮึดอะเข้าใจไหมพอเราท้อเราสังเกตดูมันก็ไม่อยากทำอะไรไม่อยากนู่นนี่นั่นแล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ drop ลงมันก็จะช้าลงมันก็จะไม่ได้ดั่งใจมันก็จะรู้สึกว่ามันโชคร้ายจังเลยมันไม่โชคดีมันมีแต่ปัญหามันมีแต่ความยุ่งยากมันแต่ความวุ่นวายถ้าวันหนึ่งวันใดคุณลุกมาเป็นราชินีดาบคุณลุกมาเข้มแข็งคุณลุกมามั่นใจคุณลุกมามั่นหน้ามั่นโหนกอีกครั้งหนึ่งคุณลุกมากล้าคิดกล้าตัดสินใจคุณลุกมากล้ากระทำกล้าแสดงออกคุณลุกมากล้าชนอ่ะกล้าไฟอ่ะนะวันนั้นแหละมันเป็นวันที่ พลังงานของคุณอ่ะมันเหมือนปลุกไฟในตัวปลุกพลังงานในตัวมันก็ทำให้คุณเข้มแข็งแล้วคุณก็แบบสามารถนะคุณก็สามารถลุยได้สามารถสู้ได้อ่ะนะ ห้าดาบ จัดการกับอารมณ์ตัวเองจัดการกับความรู้สึกตัวเองก่อน ก่อนอื่นเลยปรับ balance ปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกตัวเองก่อนอย่าไปทะเลาะกับตัวเองอย่าไปขัดแย้งกับตัวเองอย่าไปขัดแย้งกับความคิดตัวเองนะเมื่อคุณเนี่ยปรับข้างในตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยข้างนอกมันจะดีนะหนึ่งเหรียญเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสอ่ะเห็นไหมก็คือคำแนะนำไงนะเป็นคำแนะนำที่เหมือนกับว่า เนี่ยจักรวาลก็ให้คุณทำประมาณนี้ถ้าคุณทำได้แล้วคุณจะได้รับอะไรละแม่คุณก็จะได้รับความโชคดีไง เห็นไหมจักรวาลอยากให้คุณทำอะไรอยากให้คุณปรับตรงนี้ตามที่ผู้ที่อธิบายไปเมื่อตะกี้เนี้ยนะเมื่อถ้าวันหนึ่งคุณทำได้วันหนึ่งวันใดคุณทำได้แล้วอะไรมันจะมาล่ะหนึ่งเหรียญมาคือแน่นอนคุณจะได้รับโอกาสดีๆได้รับความโชคดีได้รับสิ่งดีสิ่งที่มีคุณค่านะเหมือนประตูก็จะเปิดเห็นไหมดวงก็จะเปิดเห็นไหมไพ่หนึ่งเหรียญตรงนี้มันจะมีประตูอยู่ตรงเนี้ย คุณก็จะพบทางออกจะพบประตูจะพบประตูแห่งทางออกประตูแห่งความโชคดีก็จะเปิดรับคุณพร้อมที่จะเอาสิ่งดีๆมา ประเคนให้คุณเลยแหละเนาะ1เหรียญนะเห็นไหม ความโชคดีเนี่ยคือมันก็จะแบบ นะบางคนก็นั่นแหละมันเมื่อความโชคดีมันรวมเลยนะการงานการเงินโชคลาภเงินทองความสุขคือสิ่งดีจะเกิดขึ้นเห็นไหม นะนี่คือคำแนะนำจากจักรวาลนะคะจักรวาลอยากให้คุณน่ะทำอะไรเพื่อที่จะทำให้พลังงานคุณดีเมื่อพลังงานคุณดีแล้วเนี่ยดวงคุณก็จะดีเพื่อรับความโชคดี6เหรียญ จักรวาลอยากให้คุณมีความเมตตา จักรวาลอยากให้คุณน่ะนะ6เหรียญนะคือทำบุญทำทานอโหสิกรรมไม่เจ้าคิดไม่เจ้าแค้นเห็นไหม เนี่ย6เหรียญคืออย่างนั้นเลยนะ6เหรียญตามภาพเลย ทำบุญทำทานเห็นไหม อีกมือข้างหนึ่งอ่ะเขากำลังให้6เหรียญนะอีกข้างหนึ่งเขาถือตราช่างตราช่างคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรมความถูกต้องความเมตตา นะอโหสิกรรมไม่เจ้าคิดไม่เจ้าแค้นปล่อยอะไรอย่างนี้ แต่ทำไมใบนี้ห้าไม้ขึ้นมาเนี่ยจักรวาลบอกให้สู้จักรวาลบอกให้ไฟจักรวาลบอกว่าเกิดเป็นคนไทยเหมือนกันอย่ายอมกัน <laughs> ไม่ใช่ พูดเล่นพูดเล่นนะ6เหรียญ6เหรียญคือเขาบอกว่าอโหสิกรรมได้อโหสิกรรมนะลูก มีโอกาสก็ไปทำบุญทำทาน เนาะปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารสัตว์อะไรประมาณนี้มีเมตตาเนี่ย คือตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าหนึ่งเราสบายใจแหละเราได้ไปทำตรงนั้นเพราะเราไปทำตรงนั้นปุ๊บเรามีความสบายใจรู้สึกดีไงเข้าใจไหมเข้าใจคำว่ารู้สึกดีไหมวันนี้รู้สึกแบบดวงมันไม่ค่อยดีเลยนะหรือว่ามันเริ่มแบบไม่โอเคแล้วนะเราก็ลองไปปล่อยปลาสักหน่อยหรือไปทำบุญไปให้อาหารปลาอาหารนกอาหารสัตว์หรือว่าไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยไปบริจาคนู่นนี่นั่นไอ้อย่างเงี้ยไปช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งมาลำดับหนึ่งเลยคืออะไรแม่ความรู้สึกดี ความรู้สึกเราไงเมื่อเรารู้สึกดีรู้สึกสบายใจ คือเราไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะต้องถูกหวยหลักอยากจะต้อง ได้ดีนู่นนี่นั่นแต่คือมันมาลำดับแรกเลยเชื่อไหมพอคนไปทำอย่างเนี้ยเรารู้สึกดีมันมาจากความรู้สึกเราเมื่อเรารู้สึกดีแน่นอนความสบายใจเกิดพอความสบายใจเกิดปุ๊บเนี่ยอะไรดีๆมันหลายๆอย่างมันก็ตามมานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เนี่ย8ดาบ8ดาบจักรวาลบอกว่า8ดาบเห็นไหมถ้า8ดาบสำรับนี้ โดนผ้ามัดตา โดนมัดตาแล้วก็โดนมัดมือมัดแขนแล้วก็มีดาบล้อม8ดาบนั่นหมายถึงว่าบางคนกลัว ไม่กล้าทำ กลัว ไม่กล้าทำไม่กล้าออกจาก safe zone ไม่แบบวิตกกังวลกลัวคิดไปเอง กลุ้มใจ ไม่กล้า หรอ เป็นแบบนั้นไหมอะ หรือ คือ อ่ะถ้ามองอีกในหนึ่งก็คือว่าเนี่ยถ้าไปทำตามคำแนะนำตรงเนี้ยอะไรที่มันมืดอะไรที่มันบอดอะไรที่มันตันอะไรที่มันไม่มีทางออกมันจะเริ่มเปิดมันจะเริ่มสว่างเปิดใจค่ะเปิดใจนะกล้าที่จะลุกออก จาก safe zone ตัวเองกล้าที่จะลุกออกไปข้างนอกบ้างกล้าที่จะเปิดใจทำบ้างกล้าที่คือนั่นแหละเหมือนที่บอกอะให้คิดเลยว่าอะไรจะเกิดมันต้องเกิด นะ ฝนจะตกมันต้องตกแดดจะออกมันต้องออก มันไม่ตกมันก็ไม่ตก นะมันจะคลึ้มมันก็คลึ้มนั่นแหละมันคือแบบปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเห็นไหมอย่าไปกังวลมากอย่าไปกลัวมากอย่าไปวิตกมากปล่อยออกมานะคะสี่เหรียญเนี่ยไปกอดเอาไว้อะ ไปกอดเอาไว้ไปห่วงเอาไว้ไปแหนเอาไว้ไปรัดเอาไว้จนทำให้ตัวเองแบบ เป็นอย่างนั้นซะ เนาะ อย่าไปกอดเอาไว้สิคลายมันออกมาบ้าง เนาะไม่รู้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม ไปยึดติดอ่ะคุณไปยึดติด ยึดเอาไว้กอดเอาไว้ อ่ะถ้าไม่สบายใจ add ไลน์มานะถ้าไม่สบายใจ add ไลน์มานะ TRAIYA 369เพื่อเช็คดวงส่วนตัวไม่ต้องอะไรมาก ขออีก5ใบจักรวาลเนี่ยเขาอยากให้คุณทำอะไรล่ะนะเพื่อจะให้ทำให้พลังงานคุณดีขึ้นแล้วก็ทำให้ ดวงคุณเนี่ยเปิดรับความโชคดีบ้างเนาะจักรวาลจะต้องการให้คุณทำอะไรล่ะ เพื่อจะทำให้พลังงานในตัวคุณดีขึ้น เพื่อจะได้ดวงเปิดกับเขาบ้างจะได้ดวงโชคดีกับเขาบ้าง โอ้จักรวาลอยากให้คุณเนี่ยมีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุข ราชินีถ้วย Judgment เนี่ย จักรวาลบอกว่า Judgment นะ ถ้าคุณไปทำตรงนี้ได้แล้วอย่าไปยึดติดปล่อยวางบ้าง แล้วดวงมันจะเปิดนะ ทีนี้ Judgment ไปทำบุญก็ได้นะเพื่อความสบายใจก็นั่นแหละก็บอกแล้วไงทำให้รู้สึกดีอ่ะ <laughs> ทำแล้วรู้สึกดีทำแล้วไม่ต้องไปหวังว่าจะได้นู่นได้นี่ทำให้เพียงแค่ว่าเรารู้สึกดีเมื่อความรู้สึกเราดีอ่ะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีนะ โอ้ Judgment การกระทำ Judgment คือผลของการกระทำนะเพราะฉะนั้นแล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วนะอะไรที่คุณเคยเจอมาแล้วเนี่ยถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมคุณก็ให้คิดว่า มันคงเป็นกรรมของฉันเองฉันก็เลยต้องเจอแบบนั้นนะ แล้วคุณก็จะแบบโอ้สบายใจ <laughs> Judgment นะเขาก็บอกตายตัวเลย Judgment คือการกระทำไง คือถ้าคุณกระทำแต่คุณงามความดีเนี่ยมันก็ต้องได้รับสิ่งดีใช่ไหมถ้าคุณได้กระทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็ได้รับสิ่งไม่ดีนั่นแหละคือ judgment คือการกระทำคำพิพากษา คือมันไม่มีใครหนีพ้นน่ะถูกไหมอ่ะกรรมดีหรือกรรมไม่ดีที่เราได้สร้างได้ทำมาแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปทำกรรมดีหรือทำกรรมไม่ดีได้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอย่างเนี้ยมันอาจจะมาตั้งแต่อดีตชาตินู้นนนะ อ่ะมาแล้วหกไม้เท้าราชินีถ้วยหกไม้เท้า Judgment มีความรู้สึกว่าถ้าคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างทางจะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคล่องตัวสะดวกขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นถ้าทำตามคำแนะนำนะจากจักรวาลและคำอธิบายเมื่อสักครู่เนี้ย อย่างน้อยลองไปทำดูอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะถ้าคุณเชื่อกันนะถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เนาะหกไม้เท้าคือชัยชนะความสำเร็จความสมหวังเห็นไหมสิ่งดีจะเกิดขึ้นลองทำดู จักรวาลเขาอยากให้คุณเนี่ย เดินไปข้างหน้า judgment การกระทำนะจักรวาลบอกว่าทำแต่สิ่งดีทำแต่เรื่องดีเนาะ คิดแต่สิ่งดีแล้วดวงคุณจะเปิดนะ จักรวาลอยากให้คุณทำอะไรอีกล่ะแม่ เก้าถ้วยเนี่ยความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังเสน่ห์เห็นไหมแล้วคุณจะมีความสุขเข้ามาแล้วดวงคุณจะเปิดอะถ้าคุณแบบทำตามคำแนะนำตรงนี้ จักรวาลเขาอยากให้คุณกินอิ่มนอนหลับ เก้าถ้วยคือประมาณนั้นเลยนะอารมณ์นั้นเลยนะเก้าถ้วยเนี่ยคือไพ่ของคนที่แบบกินอะไรก็อร่อยช่วงเนี้ยกินอะไรก็แบบอิ่มกินอะไรก็แบบโอ้เอิ่มอร่อยไปหมดเลย มีความสุขไงเก้าถ้วยคือคนที่แบบจำมั่ม เก้าถ้วยเนี่ยคือคนที่จำมั่มคือคนที่แบบโอ้โหสมบูรณ์อะสมบูรณ์อะกินอะไรอร่อยไปซะทุกอย่างมันมีความสุขไง เนี่ยเห็นไหมจักรวาลเขาอยากให้คุณแบบประมาณนั้น ใบสุดท้ายหนึ่งถ้วยนี่เติมเต็มให้กับชีวิตตัวเองถ้วยแห่งรางวัล หนึ่งเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณทำได้ในสิ่งที่แนะนำในสิ่งที่จักรวาลบอก แล้ว มันก็จะอยู่ในมือคุณคือความโชคดีเห็นไหมถ้าคุณทำได้ความโชคดีจะอยู่ในมือคุณเนี่ยหนึ่งเหรียญก็คือเด็กถือเหรียญก็อยู่ในมือหนึ่งเหรียญก็อยู่ในมือเห็นไหมลองไปทำดูนะลองไปทำดูนะถ้าใครยังทำไม่ได้ลองทำดู หนึ่งถ้วยคือถ้วยรางวัลคุณเนี่ยเห็นไหมหนึ่งถ้วยก็เข้ามืออีกแหละ นะมาจากมือแบบ รับไม้รับหนึ่งเหรียญก็มาใส่มือ เด็กถือเหรียญก็ยังจะใส่มือ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ถ้าคุณทำได้เนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีจะเกิดขึ้นสิ่งดีจะเข้ามาที่มือคุณ ดวงคุณจะเปิดอ่ะ ถ้าไม่สบายใจขายของหน่อย ไม่สบายใจนี้มาเลย TRAIYA 369 แอดไลน์มานะเพื่อเช็คดวงส่วนตัวแล้วจะบอกว่าทำยังไงบ้างตามกติกานะคะโอเคประมาณนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะขอให้ดวงการเงินเปิดขอให้ดวงการงานเปิดขอให้ดวงความรักเปิดขอให้สุขภาพดีขอให้สมปรารถนาขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ